สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และท่านผู้ชมที่เปิดไทยทีวีของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดสีและสถานีวิทยุปตอ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ในขณะนี้ครับ นี่ก็คืองานการประกาศผลเพลงแผ่นเสียงทองคำซึ่งจัดโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ครั้งที่แปด รายการในคืนวันนี้ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมครับท่านจะได้ชม การประกาศผลเพลงแผ่นเสียงทองคำทั้งยอดเยี่ยมและยอดนิยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ติดต่อถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ติดต่อกันรวมสองปีณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วกระผม เรียนเชิญท่านนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย คุณไพบูลย์ศุภวารีณบัดนี้ครับ
ขอประทานกราบทูลฝ่าพระบาท สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มีความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ที่ฝ่าพระบาททรงพระกรุณาเสด็จประทับเป็นประธาน การจัดงานประกาศผลแผ่นเสียงทองคำ อันเป็นงานเกริกเกียรติของศิลปินเพลงในค่ำวันนี้ สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยคณะกรรมการทุกสมัย ได้มีเจตนามั่นคงที่จะสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของวงการเพลง ที่เปรียบเสมือนสมบัติแห่งความบันเทิงของประชาชน ที่ใกล้ชิดแพร่หลายอยู่ทุกหนแห่งของประเทศ เมื่อได้ทราบว่าการจัดงานแผ่นเสียงทองคำและเสาอากาศทองคำ ได้มีเหตุสะดุดหยุดลง ก็ได้พยายามหาทางที่จะร่วมมือสนับสนุนให้ฝ่ายต่างๆมีการจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมศิลปินที่มีผลงานควรแก่การยกย่องเป็นแบบอย่าง ประกอบกับได้รับข้อเสนอจากคุณปวรานนท์ และพันตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา ผู้จัดงานแผ่นเสียงทองคำและเสาอากาศทองคำในอดีต มาสนับสนุนให้จัดขึ้น สมาคมจึงได้ตัดสินใจเตรียมงานขึ้น โดยวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า จะพยายามให้งานมีต่อเนื่อง จากที่ทั้งสองสถาบันจัดอยู่เดิม กล่าวคือ ให้นับการพิจารณาเพลงที่ผลิตขึ้น ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เท่านั้น ปรากฏว่ามีศิลปินส่งผลงานเข้าประกวด เป็นจำนวนถึง สี่ร้อยเจ็ด เพลง สำหรับเพลงที่อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม เพื่อชาติ ดีเด่น และเพลงโฟกซอง ยังไม่รวมทั้งประเภทยอดนิยมซึ่งกรรมการจะต้องมีภาระพิจารณาจากความนิยมในท้องตลาด และพยายามที่จะให้เกิดความเป็นธรรมอย่างที่สุดด้วย การจัดงานครั้งนี้ นอกจากความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆนับตั้งแต่กรมศิลปากร สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด คณะประสานเสียงของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถานีวิทยุปตอ รวมทั้งสมาคมแผ่นเสียงสมาคมพ่อค้าเทปสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ทางด้านดนตรีสาขาต่างๆอีกกว่า หกสิบ ท่านแล้ว สมาคมดนตรียังได้รับความร่วมมือจากคุณปวรานนท์ พันตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา คุณชาญชัยนรงค์ และคุณวัฒนอารี เจ้าของสถาบันจัดอันดับเพลงต่างๆที่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายทั่วไป ได้ให้เกียรติร่วมเป็นพิธีกรบนเวทีในช่วงเวลาสำคัญต่อไปนี้ด้วย ซึ่งถือเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือร่วมใจที่น่าปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอประทานกราบทูลฝ่าพระบาท ได้ทรงกล่าวเปิดงานเพื่อเป็นเกียรติแก่บรรดาศิลปินทุกสาขา ที่กำลังตั้งใจฟังผลรางวัลแผ่นเสียงทองคำณบัดนี้